เร็วๆด้วย สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดียามมื้อเช้าเด้อพี่น้องเด้อกับข้าวครัวคือเก่านะฮะ วันนี้นะคะ มาดามเอื้อยนะคะ จะทำการไถนาใช่ไหมคะลูก
สวัสดี
ใช่ไหมคะลูก
ไม่รู้เลย
เอามันคนละเรื่องเดียวกันไม่สูอีแม่บอกว่าวันนี้จะเป็นสารวัตร เป็นศีลวัตรลงประชุม ค่ะคุณแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ้างก็ดีนะคะคุณแม่ค่ะ น้ำแข็งทำมีอยู่นี่อืมปลากดมือตลาดนะเรียกว่าเงินให้มึงแล้วได้แล้วเฮ้ย กับข้าวเช้าของเราทุกคน แห้งหายแห้งหน้าเลยพี่น้องเลยอีหยังสิได้ตกกะติปีนี้คือไวแท้เปาะหึฝนมาไวเนาะฝนมาไวเด้นี่น้ำเย็นติหะน้ำเย็นแล้วมันร้องฝนตกก็ร้อนเมื่อคืนนี้ก็นะฝนตกสองรอบสองรอบเลยพี่น้องมีแต่บาดบางแห้งๆสุ่มเตรียมเมื่อถล่มเห็ดปวกอีเอื้อยหน้ามึงนี่เห็ดปวกก็ออกจีโน่มันบ่มามันแซดมาบอกเราสิเมื่อไถนาอยู่บ้านนาคำพูนอืมม่วงบ้าอิหยังวะก็ผสมฟันหีเหงือกฮะแทนแทนออกมาไล่วัวสิแทนแทนแทนมาไล่วัวสิ ไล่มันไปให้หมด อ่ะโชว์ปิ้งปลาหน่อยแซะ อันนี้คือได้มาจาก
แม่สอนเอาลงมาให้
อุ๊ย อีแม่กูคือดีแท้ กูหากระดาษแล้วว่าฮีเขี้ยวได้ <laughs> อุ๊ยแม่กูคือมาดีแต่แท้สู ลงมาแต่สาวโพ ก็ดีเลิศประเสริฐสีแต่บ่แม่ฉัน กูเห็นหน้าแล้วกลัวมากเลย นี่ไง มาก้อยแจ่วน้องก้อยแจ่ว
อืมนางอยู่ตาย
เจ้ซ้อนหมู่บ้านปะทะกันกับย่าพี่น้องก็ตั้งหัวพี่นะ ไปเก็บหมากกระหลงงัวอยู่ได้อยู่ได้อยู่ในป่า แล้วมาใหายหญ้าเชื้อมาใหายหญ้าแทน งอจะเจ็บใส่ แม่ย่ากับลูกสะใภ้ตกลงใครจะไหว้ใครก่อนคะ ใครวะ เดี๋ยวหยุดหยุดหยุดไม่ จิ้มพริกดิบพุ่น ไม่เอา กูเสียดายหยอดตานี่ดิ
แค่ชื่อไฟ ที่แต่เป็นมะม่วงครับ
เป็นแกงกินกระแซ่บไปเด้ พริกดิบ หมกหน่อไม้ใครนี่ ผ่านไปวันหนึ่งละ
นี่ก็พริกแดงค่ะนี่พริกดิบ
เออ อีกดิบอยู่สวนเด้ ตำมาพริกหาวแล้วเนาะตำมาพริกหาวเอา
เออเออเออ
มึงตำมาพริกหาวนั่น นี่คืออาหารเช้าแหกหน้าเหรอพี่น้องเตรียมจะได้ไทยหน้ามึงดู ไถวันนี้ว่าสั้น มึง คักไหมล่ะ บักลูกกูนี่วะ ขนาดลงมาแท้ เอาเขาจัดไทยหน้าเนี่ยเป็นบ่อนนะอีไอ้ทงนั่นนะ นี่นะในหน้าเขาเอลี่นี่ ใช่หรือไม่ ใช้ถุงมือนะ
ก่อนนะทาย
ทำไมต้องตำเยอะขนาดนั้น สุดท้ายก็ต้องจากกัน เท่านั้นเอง ฝนตกทางใดแน่พี่น้อง ในข้าวโพดนี่ยังบ่ทันแกะหรอว่านี่นะหนู
มันเจ๊มันซื้อ
กูสิไปเน็บไว้นี่ อยากไปซื้อเบี้ยไม้เด้ ก่อนจะไปซื้อเบี้ยไม้ไปสั่งอันนั้นก่อนไหม ตะข่าย ตะข่ายมาล้อมหัว ตูบก็อยากได้ไปไว้กลางสวน เผื่อต้นไม้สิใหญ่ เอายังไงดี เรื่อย เผื่อต้นไม้สิใหญ่มันก็บ่มีห่ม เอาตูบก่อนไหม ตอนยังบ่ทันอ้อมรั้วนี่ ความอยากเนาะโอ้จะแม่น ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องมากินข้าวเช้านำกันเด้อปิ้งปลา อีแม่สอนเอามาให้ นี่แต่แม่บ่มาปิ้งให้กิน